ไทย
น้ำท่วม น้ำแล้ง น้ำเน่าเสีย เป็นปัญหาของประเทศมาโดยตลอด วันนี้ คสช.มุ่งมั่นบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ ด้วยความคุ้มค่า โปร่งใส มีประสิทธิภาพ เพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติ คสช.พร้อมรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาน้ำอย่างยั่งยืน เราจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำของประเทศไปด้วยกัน น้ำคือชีวิต
สวัสดีครับมาติดตามข่าวต้นชั่วโมง เก้านาฬิกานะครับไปเริ่มกันที่กรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่าระยะนี้ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาลาวเวียดนามตอนบนนะครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้นะครับจะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นอยู่ในเกณฑ์กระจายร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และตกหนักบางแห่งในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนขอให้ประชาชนโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านลำปางตากเลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครและนครพนมระวังอันตรายจากฝนตกหนักในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ครับ ไปดูสถานการณ์ต่างประเทศกันบ้างนะครับการประท้วงเรียกร้องความยุติธรรมแก่วัยรุ่นผิวสีที่ถูกตำรวจยิงเสียชีวิตยังคงดำเนินต่อไปนะครับหลังจากผู้ว่าการรัฐมิสซูรีสั่งยกเลิกการประกาศเคอร์ฟิวครับ ประชาชนในเมืองเฟอร์กูสันรัฐมิสซูรีของสหรัฐนะครับยังคงออกมาเดินขบวนพร้อมกับชูป้ายร้องตะโกนว่าไม่มีความยุติธรรมก็ไม่มีความสงบเพื่อประท้วงเหตุตำรวจยิงนายไมเคิลบราวน์วัยรุ่นผิวสีวัย สิบแปด ปีเสียชีวิตโดยที่เขาปราศจากอาวุธเมื่อหนึ่งสัปดาห์ก่อนแม้นายเจอร์นิสันผู้ว่าการรัฐได้ยกเลิกการประกาศห้ามการออกจากเคหสถานเวลาเที่ยงคืนถึงตีห้าตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาในเขตเซนต์หลุยส์และได้สั่งการให้กองกำลังรักษาดินแดนเข้าควบคุมความสงบหลังเกิดการประท้วงและเหตุปล้นชิงข้าวของในร้านค้าอยู่หลายวันแล้วก็ตามประธานาธิบดีบารักโอบามาได้หารือสถานการณ์กับนายอีริกโฮเดลรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมโดยนายโฮเดลระบุว่าได้ส่งเจ้าหน้าที่สำนักงานสอบสวนกลางหรือ เอฟ บี ไอ กว่า สี่สิบ คนลงพื้นที่ไปสอบสวนคดียิงวัยรุ่นนี้แล้วส่วนตัวเขาจะเดินทางตามไปในวันพุธนี้ครับ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมง เก้านาฬิกานะครับติดตามข่าวได้ครั้งต้นชั่วโมงหน้าสวัสดีครับ